ตาม
คนละแก้วไงคนละแก้ว
ไปได้สามแก้วพี่เอก
คนละแก้วไง อันนี้แก้วผมนะ
เหวอเลย
แล้วเล่นตีนอน
เหวอเลยบอกกับแค่เหวอ
สามแก้วพี่พิกกี้รู้ไหมเนี่ยว่าถ้าบิดบิดเนี่ยก็คือ ก็คือลงแก้วนะ
หมั่งเข้าแม่งที่หน้าเลยสัตว์
พี่พิกกี้สวัสดีครับ
ไปก่อนหนึ่งแก้วก่อน
มีไลท์เหรอ
ผมว่ารีชาร์จสองอันเอ้ยยิงไกลสองอันมันเล่นหนุกกว่า
มีไลท์เหรอ อือหือมีคนอยู่แถวนี้
ไม่รู้เพิ่งถึงบ้านเห็นป่ะไม่รู้แสดงว่าไม่เกี่ยวนะ ไม่รู้แสดงว่าไม่เกี่ยวใช่ไหมทศ
เพราะอันนี้มันแก้วใครมันเนี่ยแก้วเหมือนกันเลยเนี่ย
โอ้โหเหี้ย ที่เมาส์ช้าจัด
เมาช้าจริงพี่เอกผมปรับไว้ เปิดให้หน่อยดิ
หลอกไฟ
เล่นมาไหว้ไปอ่ะผมปรับเป็นศูนย์
โอ้ เหี้ยเมาส์ช้า
อีคนนี้นอนแล้วก็แขวนแล้วก็ปรับ
โอ้ยเมาส์ช้าจัดเลยหันไม่ทัน
พี่พี่ต้องเพิ่ม
เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
เพิ่มเมาส์
ไม่ผม ไม่ไม่ไม่ผมปรับในเกมไป
ที่ปรับในเกมดิ
ไหนวะ
พี่
killer นะแต่ก่อนนั้นอ่ะที่เป็นศูนย์อ่ะปกติห้าสิบ
เอส บี ดี ครับพี่เอกมีความสุขมากมากมากนับ
โอ้โห
ลอย
แก้ว
อุ้ยเหี้ยโดนต้นไม้ โอ้โหเสียทรงเลย
ไอ้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่ามี
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เสียทรงเลย
ไม่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเมาส์ช้าจัด
ขอบขอบคุณหนึ่งพันบิตครับ
อันนี้โนบอกไปแล้วว่านี่
อย่าลืม อย่าลืม
เขาไม่รู้ไม่ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อย่าลืมแฮชแท็กให้พี่พิกกี้แล้วก็ เอ่อนอด้านะครับ
โอ้โหโดนจุกเลย ไอ้เหี้ย
เราไม่รู้ครับไม่ไม่รู้ไม่รู้คนมาบิดเขาไม่รู้นะว่าแบบ เขาต้องทำอะไรนะฮะ ไม่ให้เขาทวงเองนะ
โอ้โห โดนจุกเลย
เออ
ไอ้เหี้ย แล้วกูเดินไงแล้วกูเดินไงแล้ว
เป็นไง
เอ้ยคุณว่าหาหาที่เปิดดีกว่า
กูเดินไง แล้วกูเดินไงแล้วกูเดินไง
เจ็บมือแล้วอ่ะ
ใช่เป็นไงทุกคน
แล้วกูเดินไงแล้วกูเดินไง
ฝีมือการเล่น Nurse เมื่อกี้กับคนนี้เป็นไง
มีพี่เอกมีใครไกลไหมใครไกลตัดเล็บอ่ะ ห้องเนี้ย
เอานะฮะสำหรับ
หายไปไหนหมดแล้ว
สำหรับคนที่มาใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ หนึ่งพัน bit นะครับพี่เอกจะกินหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ถ้ามันหนึ่งหมื่น bit นะครับก็คือหมดขวดนะครับ พัน นะ
แค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละ
แต่พี่เอกเขากิน
แค่นั้นแหละ
กินเหล้าอยู่นะ
พี่ไปไหนแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวโนกินให้ไง ทีละครึ่งขวด
นะ
บูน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 
อันนี้แก้วที่หนึ่งนะครับทุกคน
อุ้ย เหี้ยไม่ถนัดเลยวะ
แก้วที่หนึ่งอ่าแล้วของทศอ่ะ เราช่วยกินให้
ไปไหนละ ไปไหนละ
มันมาหรอครับผม
ไปไหนละ อุ้ยหูไม่โดน
ดีจริง
ไม่โดนมาโดนมาโดนมาโดน
เอกรอดหมดปะเนี่ยไอดีผมมะเนี่ย
โอ้โหเหี้ย มาโดนมาโดน
ไอดีผมคือต้องแปดสี่ตายสี่นะจริง
ไปไหนละ ไปไหนละ
อืมยังโดนอีก
สะบัดแบบว่าสามสิบห้าสามสิบ สามร้อยหกสิบอะ
ไม่เหมือนพี่เอกอะเมาส์ไวโดนเล่นเมาส์ช้า
ไปไหนละ
อ่ะแก้วหนึ่งโชว์โชว์คนดูก่อนดีแก้วแรก คนแก้ว แก้วหนึ่ง
อ่า
แก้วหนึ่งของรถ
อุ้ย อืม ไปไหนละ ไปไหนละ
แต่พี่เอกเล่นเซอร์ก็เมาส์ช้าเหมือนกันทดมาไวกว่าพี่เอก
แล้วโอ้โหอีกไม่จัดเปิดสักที
ไปไหนละ
อ่าเพิ่งเคยเห็นเล่นคิว ต้องพันบิตแล้ว
นี่ไง นี่ไง
อย่าลืมหนึ่งพันบิตเพื่อให้กำลังใจพี่เอกในการเล่น
อยู่นี่ไง
killer ด้วยนะครับ
เอ้ยช้อนอ่ะเราทดเป็นไร
นี่ไง นี่ไง
ต่อไปอยากดูตัวอะไรครับต่อไปอยากดูตัวอะไร
นี่ไง นี่ไง
ไว้เลยนะ
นี่ไง เดินดิครับเดินดิครับเดินดิครับ
ไหนอะ
เดินดิครับ
เอาวิชา
เดินดิครับเดินดิครับ
วินวอล์กอ่าวินวอล์กใช่ไหมห้าร้อย
เดินดิครับ
bit ครับห้าร้อย bit ขอขอขอ killer ตัวละห้าร้อย bit นะ
อยู่ไหนนะ นี่มีบูน
เจ็ดคู่หนึ่งร้อย bit ครับ
ดูกันเร็วเหลือเกิน นี่ไง นี่ไง
ไปแล้ว ทำไมแก้วอันนี้น่าจะสลับแก้วกับพี่เอกแล้วล่ะ
เอา
ไม่ใช่คือทดเติมส่งให้พี่เอกอันนั้นใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ไม่คือแก้วเก่าเนี่ยน่าจะเป็นแก้วพี่เอก
ไปไหนอะไปนู่นแล้ว
เพราะว่ามีเหล้าด้วย
กลับมาก่อน
เหล้าผสมเบียร์ ผสมเบียร์ เรียบร้อย มันบิดเท่ากับหมดแก้วครับต้องทีเดียวนะไม่มีไม่มีผสมนะ เนี่ย เนี่ย ที่
มีคนร้อง
ทดทดว่าพี่พี่เอกหาที่นอนได้เลยนะหาหาหาชุดที่นอนให้โดน
มีคนร้อง เอาไปไหนแล้วอะ
ไม่ใช่ทด
ไปนู่นแล้วน้อง
เหล้าผสมเบียร์กูงงเลย พี่มิกกี้ขับรถมาเร็ว
พี่ พี่เอกหาหาที่นอน ไอ้โดนไม่ได้น่ารอดนะ
เข้มๆเลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขับรถมาเร็ว
อุ้ย
โดนสวนอ่ะเรียบร้อย
ไปไหนแล้วเนาะ
โอ
นี่ไง
้
นี่ไง
ติดหลังเลยว่ะ
นี่ไง เรื่องนี้มันระเบิดอะไร
วอลแฮกนะไอ้เหี้ย
วอแฮกนะ
ก็สำหรับวันนี้ครับใครอยู่กรุงเทพนะฮะก็
ทำมือค้างๆ
ต้อง ก็มานัดกินกับพี่เอกได้นะครับร้านเหล้าตรงนี้ เลี้ยงด้วยนะ พี่เอกออกก็เลี้ยงด้วยนะ
มีไลท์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 เดิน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 
เอ้ยติดเฉยเลยวะ
โอ้โหวิ่งไม่ไป ต้องกลับไปตรงนู้นว่ะต้องกลับไปตรงนู้นว่ะ ผีเฝ้าศพว่ะ ผีเฝ้าศพว่ะ ผีเฝ้าศพว่ะ
มันรีกรุ๊ปรอแสดงว่ามันมี
ไปไหนแล้วนะ
ของพี่พี่ เด็กไม่มีหัวหมู
พี่เอกไม่เงยหน้าเลย
อะ อะ โอ้ ขับไป
อืม
โตตัน
ไม่ได้เล่นนะตอนเนี้ย
มันมีไหลมันมีไหล เอา
วันนี้เดียวก็ไปแล้ว
จบละ จบละ กูจบละ กูจบละ มีคนจุดบูน
แค่ อ๋อ
อืม
นั่งหนุกจัดเลยมันพุ่งแรงอ่ะ
อืม เอาคนนี้ มันจะเอาเครื่องติดติด อุ้ยเหี้ยตีทำไม เดี๋ยวเครื่องนี้ติด ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ลกละลกละ
มันเลยไปแล้วพี่
กูจัดเปิร์ไม่ทันเลยโดนสามแก้ว
เดี๋ยว
อืม อืม อืม
ไม่พี่เอกพี่เอกเหลือแก้วแก้วเดียวแล้วว่าผมกับโค้ชกินไปคนละแก้วแล้ว
อืมอืม มีไลท์มีไลท์ เฮ้ย นี่ อืม อืมมา อืมอืมมาสองคนตรงนู้น
พี่เอกก้มหน้า
เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่กลับไปฮิว อืมอืม
หยุดหยุดเดิน
อืม
เอ้ยสองคน
อืม อันนี้มันขึ้นมาฮิว ไหนอีก อยู่ไหน ผมเอาเครื่องนั้นเสร็จเอาเครื่องนั้นเสร็จ
แขน เห็น อ
อืมอืมคนหนึ่งฮิวอยู่ตรงนู้นเห็นอยู่
ี ต้นเกมอ่อน
สวัสดีจ้า
จะเอ๋ตัวเอง
อืม
อ๋อ
แม่ทนไม่ไหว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  จริงหนึ่งที่สวนแบบปักเข้าไว้ข้างหน้า
เป็นไงเขาเรียก
อื มเชี่ย
อ่ะหมดแก้ว
โอ้ยแม่
เอ อ
เออ
อูแล้วดูสีไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยดอนไอ้เหี้ยดอนไอ้เหี้ยดอนนี่แบบ ไม่ไหวหรอ กูก็ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเทกูจะเข้มเกิน
จริงๆอะพี่
เฮ้ยหนอนด่ามาหรอของปื้มของปื้มหมดแก้วพี่แดนเนาะ
ใช่ หนึ่งพันบิตนะเมื่อกี้
โอ้โหหนึ่งพันบิตแล้วขอบคุณครับขอบคุณบิตทุกคนนะครับ แต่อันนี้สั่นมันด่า แต่เมื่อก่อน
อ๋อได้ได้ได้ ผมจัดโปรใหม่นะครับทุกคน
โอ้เล่นหน้าเขาจะ
โนขับรถน่าจะต้องรอให้สั่งก่อนอะ เครื่องขวดคนจัดโปรไม่ได้ถามคนกินเลยตาย
ใช่ให้มันกินนะพี่ไม่กิน
ไม่ไม่เดี๋ยวผมกินเอง ผมกินเอง เมื่อกี้สามขวดเมื่อกี้สามแก้วก็คนละแก้วแล้วไง
เรียก นี่จะบอกให้นะคนชงอ่ะมันเทแค่ฝาเดียวของมันนะแต่ของเรามันเทสองฝา ไอ้เหี้ยดูดิน้ำยิ้มเลยกูไม่ไหวแล้วดูดิ
ฝาครึ่งไม่ใช่ฝาสองฝา
เหี้ย
แต่คือที่ชงไปคือมันมีของเดิมด้วยไงมันก็เลย
โอ้โห
ประมาณแบบครึ่งครึ่งแก้วอ่ะมันก็เลยใส่ไปฝาฝาครึ่งก็เลยหนัก อืม
ก็เนิร์ดเมื่อกี้วินวอล์กเนิร์ดต่อ